สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ตอนนี้เราเป็นว่าที่ graphic designer กันแล้ว ถ้าเราได้เรียนในสิ่งที่ผมได้แบ่งปันไปแล้วนะครับ ในเรื่องของเส้นทางรัก Photoshop เรามาดูนะครับว่าหลังจากที่เรามีความรู้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เอามาเกิดประโยชน์ แล้วมาใช้ในทางธุรกิจการค้าหรือว่าในการ up ให้ไลฟ์สไตล์ของเรามีความสุขมากขึ้นยังไงนะครับ เราเริ่มดูนะครับ ดูจากปกนี้จะเห็นเลยว่าหน้าตาเราเนี่ยทันสมัยมากเลยนะครับ แล้วผมเองก็จะ แนะนำแบ่งปันในสิ่งที่ทำให้เราสามารถจะโชว์ความทันสมัยของตัวเราได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรียนแล้วต้องทำได้ใช้เป็น นี่เป็นหลักเลยนะครับ ในการที่เราจะนำมาแบ่งปันแล้วเกิดประโยชน์ทั้งผู้แบ่งปันและผู้รับ หลังจากที่เราได้มีความรู้ในเรื่อง Photoshop มาแล้ว เราจะรู้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ย Photoshop เนี่ยถูกใช้ในเรื่องของสิ่งพิมพ์ แทบจะ 100% เลย แล้วก็ค่อยๆกลับมาในเรื่องของเว็บ Application ก็คือนำมาในเรื่องของการดีไซน์งานที่อยู่ในส่วนของการเป็นเว็บ หรือว่าในโลกออนไลน์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในการสื่อเนี่ยผมจะแยกออกเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งแล้วก็คือสื่อสิ่งพิมพ์ ซึ่งถ้าคนทำธุรกิจแล้ว สื่อสิ่งพิมพ์นะครับ เดี๋ยวนี้สะดวกเพราะว่าเราพิมพ์ด้วย Inkjet ผมจะไม่บอกในเรื่องของการที่เราจะทำสื่อสิ่งพิมพ์ให้ลงพิมพ์นะครับ เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าในเรื่องของสื่อสิ่งพิมพ์นะในเรื่องของ Inkjet ตรงนี้เนี่ยเราจะยกไว้ทีหลังดีไหมครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เราได้รับรู้ได้เรียนกันก่อนเนี่ยก็คือเรื่องของการทำสื่อออนไลน์ แล้วอย่างแรกนะครับที่เราเห็นสื่อออนไลน์อยู่ในโลกออนไลน์นี้มากที่สุดณวันนี้ก็คือ สื่อทางด้านโซเชียล ทางด้านโซเชียลเราสื่ออะไรครับ ที่เราเอา Photoshop เข้าไปช่วยทำให้เว็บ ทำให้โปรไฟล์ของเราดูดี เวลาที่ถ้าเรามีธุรกิจนะเราจะ add ใครเป็นเพื่อนเขาจะมาเช็คดูแล้วว่าคุณเป็นใคร มีอะไรน่าสนใจไหมนะครับโปรไฟล์จะเป็นเรื่องสำคัญ เวลาที่คุณสร้างแฟนเพจขึ้นมา คุณมีธุรกิจ คุณให้เขาไลค์หรือว่าการที่คุณเนี่ย present ตัวเองนะครับ แล้วก็บอกว่านะครับอยากรู้จักผมมากกว่านี้ ผมอยู่ที่เพจนี้นะครับ เข้าไปไลค์ให้ผมด้วย ประมาณนี้พอเขาเข้าไปเห็นเพจเราแล้ว เขาจะไลค์หรือไม่ไลค์นั่นนะครับ มันเป็นผลงานของเราเลยครับว่าเราทำผลงานระดับไหนเขาถึงไลค์นะฮะ ตรงนี้ผมจะเริ่มต้นที่สื่อออนไลน์ประเภทโซเชียลก่อนนะครับ เราไปปรับแต่ง Facebook ของเราให้ดูดีก่อน ส่วนในเรื่องของเว็บเพจนะครับเว็บเพจนี่เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนเริ่มต้นของการเขียนเว็บ ซึ่งพวกเราเองเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วพวกเราไม่จำเป็นต้องทำงานพวกนี้นะฮะแต่บางคนที่สนใจก็เดี๋ยวค่อยเข้าเรียนนะครับ แต่เหตุที่ผมเอาตรงเว็บเพจเข้ามาเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราทำธุรกิจออนไลน์เนี่ย การมีเว็บต้องมีหลายเว็บ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจพื้นฐานของเรื่องเว็บไซต์ ด้วยการเริ่มต้นที่เว็บเพจเราจะไม่งง แล้วลิงก์แต่ละลิงก์ที่เชื่อมต่อระหว่างเรานะครับ กับเว็บ เรากับเพจ หรือว่าเรากับ media ต่างๆเนี่ย เราจะเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ได้อย่างมืออาชีพเลยนะครับ เพราะฉะนั้นฟังตัวนี้แล้วสงสัยต้องแอบเรียนแล้วล่ะนะครับ ส่วนเรื่อง web form เนี่ยเป็นพัฒนาการในการที่เราจะใส่ช่องกรอกนะครับ เวลาที่จะทำให้คนเขามาหาเรา แล้วเราใช้ระบบ auto ในการลิงก์ให้เกิด relation กับเขานะฮะอันนั้นก็จะเป็นบทหนึ่งที่ผมสอนอยู่แล้วนะครับ จะสังเกตว่ามันยังไม่เยอะบทนัก แล้วมันเยอะจริง ๆครับ แต่ว่าเราจะไม่ทำให้งงนะครับ ส่วนเรื่องของการแต่งเว็บ แต่งบล็อก หรือว่าแต่ง Facebook ก็ตามเนี่ยนะครับ จะเป็นส่วนที่คล้ายๆกันนะครับ แต่เรื่องแต่งเว็บเนี่ย เดี๋ยวถ้าเข้าไปดูในเรื่องที่เราสอนเขียนเว็บเราจะรู้เลยว่าเว็บเราสวยนะครับ เรามาดูนะครับว่าหลังจากที่เรารู้เครื่องมือนี้เนี่ย ทางใช้มันเยอะเหลือเกิน แต่ทางใช้ที่นอกเหนือจากการแต่งพวกนั้น คือการสร้างชิ้นงานขึ้นมาเลยนะครับ อย่างเช่น การทำสไลด์โชว์ทำยังไงสไลด์เราโชว์แล้วสวยกว่าสไลด์คนอื่นนะครับทำยังไงเราทำ e-magazine นะครับ นอกจากทำเป็นแล้วยังทำสวยด้วย คนอยากอ่าน magazine ที่เราเขียนนะฮะทำอย่างไรให้เวลาเราทำสไลด์ Presentation จาก PowerPoint แล้ว คนมองตลอดเวลาไม่หันไปคุยกันเลย ดูว่าต่อไปมันจะเปลี่ยนไปทางไหนเรื่องอะไร ภาพจะออกมาสวยเหมือนตรงนี้ไหม มันเล้าอ่ะ มันเล้าทำให้เขามีสมาธิที่จะมองหรือฟังในสิ่งที่เราพูด เราต้องมาเริ่มต้น basic กันก่อนเลยนะครับ ทุกอย่าง basic ต้องมาก่อน ถ้าเราจะทำปกของ Facebook ให้สวย เราต้องรู้วิธีว่าไซส์ของปก Facebook เนี่ยแบบไหนลงตัวพอดีนะครับ แบบไหนเป็นโฟกัสที่เราวางตำแหน่งได้แล้ว คนดูแล้วเห็นแล้วมันสมดุลกันทั้งภาพเลยอย่างนี้นะครับ หรือว่าโปรไฟล์เรานะครับ เราควรจะอยู่ในตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ ควรจะเอารูปนี้ แล้วควรจะทำยังไงให้มันพอดี เรามาดูนะครับ ผมค่อยๆอธิบายแล้วก็สลับกับการที่ทำให้ดูด้วยดีไหมครับ ถ้าดีเรามาเริ่มต้นดูทีละขั้นนะครับ Cover นี่คือปกของ Facebook นะครับ โปรไฟล์ของเราเนี่ยเดี๋ยวจะมีรูปเราอยู่นะครับ แต่ผมบอกก่อนว่า cover เนี่ยไซส์ของเราเนี่ยเรียกเป็นพิกเซลนะครับ พิกเซลคล้ายๆกับกี่นิ้วกี่เซนนะฮะ แต่ว่าในเรื่องของหน้าจอแล้วเนี่ยนะครับ การวัดขนาดในหน้าจอเราเรียกเป็นพิกเซลนะครับ ตอนนี้ปกเนี่ยก็คือ 851 คูณความสูงที่ 315 นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องจำหรอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เพียงแต่เรามาดูวิธีการว่าทำปกทำยังไง แต่ก่อนจะไปถึงทำปก ดูก่อนเลยว่าเวลารูปเราเนี่ยรูปเราไซส์เท่าไหร่180 คูณ 180 พิกเซลนะครับเวลาประกอบกันแล้วเป็นยังไง ก็มาดูว่าประกอบกันแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นะฮะคราวนี้เราก็ค่อยเข้ามาดูว่าผมจะเข้าไปดูที่โปรแกรม Photoshop นะครับว่าเราจะสร้างขนาดของไซส์งานได้อย่างไรเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ พอเราเข้ามาที่โปรแกรม Photoshop ง่ายๆเลยนะครับมาที่ไฟล์เปิดมาตรงนี้นะครับ ทุกคนทำได้หมดนะครับตรงนี้เลือกมาที่เว็บ เลือกมาที่เว็บเสร็จเห็นขนาดใช่ไหมครับเมื่อกี้เราบอก851พิกเซลเห็นไหมครับ เห็นไหมชี้ไปที่851พิกเซลคูณเท่าไหร่ครับจำได้ไหม315 resolution นะครับเผื่อเหนียวไว้นิดนึงเป็น150นะครับโหมดก็เป็น RGB นะครับ พื้นหลังให้เป็นสีขาวเพียงเท่านี้เองครับแล้วคลิกโอเค เราได้งานของเราแล้วนะครับเป็นไซส์นี้ นะครับ ไซส์นี้เนี่ยนี่คือไซส์งานที่ จะเป็นปกให้เราเป๊ะเลยนะครับคราวนี้เราต้องเอารูปมาใส่ละ ผมจะลองเลือกรูปนะครับจากไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดไว้นะครับเอารูปไหนดีเอารูปนี้ก็ได้นะครับ สวยมากเลยนะครับเรายกตัวอย่างว่าเราเอารูปนี้ คลิกมาปั๊บก็ลากลงมา เห็นไหมยังไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรเลยปิดทิ้งไปเลยนะครับ กด Alternate แล้วก็หมุนลูกล้อก็ได้นะฮะถ้าเราไม่ใช้ ในการย่อส่วนอย่างอื่น นะครับ กดชิปนะครับลากดูให้พอเหมาะ ภาพมันตก เพราะนั้นเราต้องขยายภาพให้ใหญ่ขึ้น ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขยายซ้ายขยายขวา ลงตัวละแค่นี้เลื่อนดูนี่แหละโอ้โหปกโปรไฟล์เราอลังการมากเราแค่นี้แหละครับ ถ้าเรากดไปที่ครอปภาพแค่นี้เราได้ภาพแล้วนะครับเราได้ภาพแล้ว เราทำไงฮะเซฟไปเลยผมยกตัวอย่างว่าผม save as ไปนะครับ save as ไปที่ นามสกุล JPEG นะครับ ผมตั้งชื่อว่า อะไรดีฮะ ตั้งชื่อว่า A1 แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราตั้งชื่อว่า A1 เราเซฟเสร็จแล้ว นะครับก็จบ ภาพเนี่ยนะครับเวลาที่เราไปที่ Facebook นะครับผมจะเปิดไปที่ Facebook ให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่ Facebook ที่ผมลองเปิดขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราชี้ไปเนี่ยจะมีการให้เรา เปลี่ยนภาพปกของเราได้นะครับเราเลือกในการเปลี่ยนจากอัปโหลดรูปภาพ นะ ภาพที่เราเก็บไว้ A1 นะครับที่ Desktop เราก็เปลี่ยนแล้วเราก็ Open เพียงเท่านี้เองครับ เราสามารถที่จะได้ปกตามไซส์ที่เรากำหนดไว้เองเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ เป๊ะเลย เราเลื่อนอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันพอดีจริงๆ เอานะครับตรงนี้บันทึกไปก่อน คราวนี้เรามาดูว่าถ้ารูปล่ะเราแก้ไขรูปประจำตัว นะครับ รูปนี้หน้าตาไม่น่าที่จะไปขอเป็นเพื่อนคนแล้วคนอยากจะยุ่งกับเรานะครับเราก็ลองเลือกภาพใหม่นะครับ โอเคให้เห็นได้ทุกคนเอาแก้ไขรูปประจำตัวนะครับ อัปโหลดรูปภาพ นะฮะคราวนี้ถ้าอัปโหลดรูปภาพเราก็ดูว่า ภาพเราน่าจะอยู่ในไหน ผมจะยกตัวอย่างนะครับตรงนี้ ถ้าผมเอารูปนี้เข้ามานะครับ สวยไหมครับ เห็นไหมครับ อลังการงานสร้างพอสมควรเลยนะครับนี่เป็นการเริ่มต้นที่ว่าเราสามารถที่จะสร้างโปรไฟล์หรือว่าสร้างเพจของเราเนี่ยนะครับให้มีความน่าสนใจจะเห็นพื้นที่ว่างนะครับพื้นที่พวกนี้เป็นพื้นที่เราสามารถจะบอกอะไรได้เล็กน้อยนะครับอย่าให้ออกในรูปของการขายสินค้าหรือโฆษณาใดๆนะครับพยายามทำให้อยู่ใน กระบวนการที่ เขากำหนดไว้นะครับ ตรงนี้พอมองออกแล้วนะครับว่าเราทำอย่างนี้แล้วเกิดผลยังไงนะครับผมจะให้กลับไปดูในเรื่องของการสร้างไซต์งานอย่างอื่นเพื่อเกิดประโยชน์จริงๆสำหรับคนที่อยากจะใช้ Facebook ในการทำงานให้สวยนะครับและเกิดผลลัพธ์ทางด้านของธุรกิจด้วยนะครับ